ไป ไปแล้ว พอแล้ว
เล่นว่าวสองห้องลอยขึ้นฟ้าไกล ว่าวแอกลองลอยไปเสียงลมพัดดังไว้ ว่าวอีสานลายงาม ชูช่อฟ้าไทย
สวัสดีครับพี่น้องไปชาวอีสานมานองของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับครับผมรับภารกิจตามหาเซียนว่าวคลิปนี้ครับจะพาไปชมภาพบรรยากาศงานมิตติ้งว่าวครับผมงานมิตติ้งว่าวอำเภอนาเชือกครับของกลุ่มชมรมอนุรักษ์ว่าวสนูอีสานครับทางภาคพื้นอำเภอนาเชือกบ้านเฮาเด้อส่วนภาพบรรยากาศจะเป็นเช่นไรนั้นพร้อมกันหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยจวดแน่นอน
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
สวัสดีมิตรรักแฟนว่าวทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้ ทางทีมงานว่าวสนูอีสานนาเชือกครับยินดีต้อนรับพี่น้อง ที่มาจากหลายๆสถานที่นะครับหลายท่านก็มาถึงแล้วครับหลายท่าน บอกว่ากำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับมีความยินดียิ่งนะครับแต่พี่น้องมาเยี่ยมมายามกับ ทีมงานว่าวสนูอีสานนาเชือกเฮ้าครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับยินดีต้อนรับครับ
พาพี่น้องพาเบิ่งวาวเซียนไหมครับผมวาวเซียนไหมสองห้องสายแข็งครับพี่น้องนี่ ใบสโน่ ใบสีแดงนี่ดังดีครับใบมูนี่ดังดีไม่อ่อนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปไป พอแล้ว นี่มันต้องดังคมๆสิสนูอ่ะ เอาว่าวอะไรมาครับวันนี้
ว่าวจุฬา
มากับใครครับ
มากับพ่อ
มากับพ่อมาสังเดียวเอาว่าให้ดวงมาเนี่ย
มาสองดวงครับผม
เอามาสองตัวติดไฟมา
ไฟไฟเลี้ยวหน่อยเยอะ
<laughs>
ไฟเลี้ยวหน่อยนะอยู่
ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้งานมิตติ้งว่าวครั้งที่สามครับอำเภอนาเชือกครับ ก็มาร่วมงานนะครับ มีว่าวนะครับ มาจัดแสดงโชว์นะครับ แล้วก็เย็นนี้นะครับก็จะมีการนะครับวิ่งว่าวติดไฟนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมเลยนะครับผม
ชื่อไปครับสไปนะครับ ชื่อต๋องครับ ผมชื่อไลออนครับ
มามาใช่ครับเนี่ยมาใช่
มาจากบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์ โอ้นี่ครับเพื่อนมาไก่ครับเนี่ยมาร่วมมีตติ้งน้ำ
ช่างเล่สายลม
อ๋อนี่นี่ช่างเล่สายลมมาท่านว่า มาจากทางบ้านไม่ใช่ปลดเอามาขาย ว่าวน้องเนมครับผมนี่ ว่าวน้องเนมสายจวดจุฬาซิ่งดวงเล็กดวงเล็กโอ้ย มาแล้ว โอ้ย เอาแบบนี้แต่งยากอยู่นะ
ของบลบือครับผม
ของบลบือ
ครับผม
มาจากบลบือวะครับ
มาจากบลบือครับ
ทีมงานสันติแอร์มาจากบลบือครับผม
สันติแอร์บลบือ
สันติแอร์บลบืออำเภอบ้านใกล้เคียงเคียงครับผมนาเชือกมาแจมขอมาแจม
มาเปิดเสริมกัน
อ่ะเอาว่าไฟเปิดก่อนเลยตัวแรกตัวแรกว่าไฟครับขึ้นก่อนเลยหัวค่ำกัดล้านเมตรแปดสิบ ไป ไปแล้ว ตอนนี้ท่านนายอำเภอครับผมให้เกียรติมาเปิดงานครับผมท่านนายอำเภออำเภอนาเชือก
นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะรวบรวมนะครับรวบรวมแล้วก็หาเครือข่ายของคนที่ชอบเล่นว่าวแล้วก็เพื่อจะเอาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการเล่นว่าวของผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนนะครับแล้วก็พัฒนาว่าวดั้งเดิมนะครับซึ่งเราสามารถที่จะพัฒนาในการ ใช้ผ้าติดใช้ไฟติดแล้วก็สร้างความสวยงามสร้างสีสันนะครับวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คือสืบสานวัฒนธรรมสืบสานการเล่นว่าวเพื่อจะให้คนรุ่นใหม่รู้จัก แล้วก็พัฒนา ในทางที่สวยงามขึ้น
ก็
รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม งานของกลุ่ม คนเล่นว่าวนะครับอำเภอนาเชือกในวันนี้วันนี้ต้องขอชื่นชมกลุ่มคนเล่นว่าวนะครับที่ที่ท่าน ได้ ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อ อนุรักษ์นะครับแล้วก็นำ ภูมิปัญญา เก่าๆนะครับมา ตั้งกลุ่มขึ้นนะครับแล้วก็นำวิถีสมัยใหม่เข้ามาใส่ด้วยทำให้ว่าว เป็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะในติดไฟด้วย นะครับต้องขอบพระคุณ ทางกลุ่มคนเล่นว่าวต้องขอบพระคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับที่ จะได้ร่วมกันส่งเสริม นะครับ วัฒนธรรมอันดีนะครับของ คน อีสานเราวันนี้เวลา อันสมควรแล้วก็ ขออนุญาตนะครับร่วมนะครับเปิดงาน มิทติ้ง นะครับ เล่นว่าวเล่นสนูของกลุ่มคนเล่นว่าว อำเภอนาเชือกณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ทีม Power Ranger ครับ
Power Ranger
ผู้พิทักษ์จักรวาล วันนี้เราจะนำว่าวขึ้นสู่ยอดเสาโอ้ท้องฟ้า
ที่
เราจะไปทักทายกันอยู่บนท้องฟ้านะครับ อยู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ทีมงาน Power Ranger
นี่
โอ้ยลืมปิดบังใบหน้าแล้วนี่นะคนจำได้อีกเนาะ ว้า
นี่
จำได้แล้วครับ
พระเอกไงครับวาวไฟครับวาวไฟพอปุ้ยพระเอกไงตัวนี้ ตัวหนึ่งของสอทอพาดครับตัวหนึ่งของสอทอพาด วาวไฟกันแต่ว่าต่อหางผาเหลืองหางผาเหลืองต่ออีก เพราะว่าเล่นเจอเนี่ยย่ำปวดเหี่ยวนี่เหี่ยวยากครับโอ้ต้องหาคนหูดเสียบให้
จวดแน่นอนครับพี่น้องครับจวดแน่นอนครับคืนนี้ครับจวดแน่นอนครับ
เออเจอแน่นอนครับ วันนี้โตค่ะ เอฟซีวันนี้โต
ปาด ซุ้มเจ้าคือมาไกลเด้
บ่ไก่ค่ะซ้ำนี่ไก่ไก่ค่ะ
เป็นเกียรติมากๆครับที่มาร่วมงาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประธานในพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เขาจวดวาวไฟบาดเนี่ย เอาวาวคู่นัดไปเลย
ยังบนแดงใส่สุดนี่แหละเว้ยมันกัดใส่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาทั้งผีดีครับพี่แม่ทั้งพี่แม่ขออนุญาตนะครับ
เอาเขาก็ ผ่าห่อเขาเขาก็ผ่าห่อไว้ตัวน้ำข้อเขาก็พัดหน่อยอีกซะ
ลอยไปไกลสุดฟ้า สายลมพัดพาว่าวเล่นทาง จับเชื แน่นอย่าให้มันหลุดหนี
มาแล้ว พี่น้องเอาตัวของผมขึ้นครับผม เอาน้องส้มขึ้น เอ้า ไปแล้วครับไปแล้ว ดวงต่อไปครับว่าวผู้ใหญ่บ้านกบครับผม
ครับ
ส่วนแน่นอน มาแจมน้ำมู
ช่วยงานช่วยงาน
เอ้ยไปแล้วครับ คืนแล้ว พระเอกไง
โอ้ยเจ้าดิตัวเดี้
โอ ย
ว่ามันไผดิ
เจ้าเล่นว่าวน้ำมูอยู่ดิ
โอ้ยผมก็เล่นเป็นอะไรครับลูกไส้ว่าเล่นก็เลยเล่นน้ำเขาฝากบอกไม่ขอคาแค่เดี๋ยวเจอกัน
อ๋อ <laughs>
ช่างโลดช่างโลดโลดแอร์อำเภอนาเชือกครับผม
นี่ครับคนนี้ครับนี่จวดเหมือนกันสายจวด
จวดจวด
พระเอกใหญ่สอทอพาด
ครับผม
ท่านฟอร์เมอร์ใกล้ได้คืนแล้วมา
ทานฟอร์เมอร์ในปีกหัก เปลี่ยนเมื่อเช้าเราปีกยืนดันหกทุ่มเมื่อคืนเนี่ย
มาครับพี่น้องเอาไฟสอทอพาดเอาหาง นี่ครับสีสันของงาน ว่าวสองห้องติดไฟเต็มระบบ หางพร้อม อ๋อ ไปแล้ว กูละแล่นฮอดกองด้วยการกูละ ว่าวไฟ ท่านพอปุ้ยครับนี่
ครับกำลังจะทำการแสดงเทสมาแล้วรอบเดียวบดีมาใส่หางไฟที่เป็นยังไงกับบ่รู้เด้ครับ
มาไป ไปแล้วซุ่มทรงวาวแบกหางไปแล้ว
แก่เขาออกก่อนเดี๋ยวดึงเสียงมาน้ำด้วยกัน
พอแล้ว
มหาสารคามลมโชยพัดผ่านท้องทุ่งกว้างตะวันส่องฟ้า เด็กกับวิ่งเล่นว่าวรางระเสียงหัวเราะดังกลางนาไทย ปล่อยว่าวให้ลอยไป ในฟ้าสืบสานอนุรักษ์ศิลปะไทย มหาสารคามว่ ไม่เคยหาย เล่นว่าวด้วยใจรักไม่ลืม
เอาลองฟังเสียงสนูเสียงอึ่งอ่างครับ
มหาสารคาม ที่งามล้ำ พุทธมณฑลอีสาน สงบสุขใจ อารยธรรมเด่น ผ้าไหมแสนไกล ตักกศิลานคร ประดับไว้คู่ดิน
เป็นไงบ้างครับสำหรับภารกิจตามหาเซียนว่าวเทปนี้ครับผมถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยเด้อครับพี่น้องเทปต่อไปเนี่ยจะเป็นพี่น้องเซียนว่าวทางภาคพื้นไหนเนี่ยก็รอติดตามกันเด้อครับพี่น้องรอติดตามกันครับผม YouTube Channel ครับช่องอีสานบ้านนอกคอกนาครับผมแล้วก็ TikTok ครับนักกุ้งอีสานบ้านนอกคอกนาครับผม Facebook นักกุ้งอีสานบ้านนอกคอกนาครับผมแล้วก็นักกุ้งอีสานบ้านนอกคอกนาแฟนเพจเด้อครับฝากกดติดตามด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับจุ๊ดๆกับภารกิจตามหาเซียนว่าว
ดินแดนแห่งฝัน อันงดงาม ประวัติความเป็นมาซึ้งลึกในใจ แหล่งโบราณสำคัญคู่ฟ้าไทย มหาสารคามมิ่งขวัญของเรา ภูมิปัญญาไทย สืบสานวิถี ผ้าไหมวิจิตรสีเปล่งประกายสดใส เสียงแคนพริ้วไหว ดังลมพัดไป วัฒนธรรมไทย ไม่เคยเลือนหาย ดินแดนแห่งฝัน อันงดงาม ประวัติความเป็นมาซึ้งลึกในใจ แหล่งโบราณสำคัญคู่ฟ้าไทย มหาสารคามมิ่งขวัญของเรา